นี่นะคะโกโก้ปั่นนะ น้องมาสั่งไว้นะคะเดี๋ยวกลับมาแล้ว
น้องมาใส่นน้องมาสั่งไว้ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้วไม่รู้ซื้อกับข้าวน่าจะไปซื้อกับข้าว เพราะว่าน้องชอบมาสั่งไว้แล้วก็ไปซื้อกับข้าวกันนะคะ
ครับ ลมเย็นกำลังดีเลยนะครับวันนี้
ไม่รู้จะหนาวหรือจะร้อนนะคะ ตากล้องก็ลุ้นตามนะคะ
<laughs> จะยังไง <laughs> เราจะทำปั่นเสร็จหรือยัง
โอ้ยหอมช็อกโกแลตทุกคน หอมช็อกโกแลตที่โรยแก้วนะคะ
อันนี้เป็นของคลาสนักเรียนนะฮะ
น้องมาสั่งไว้ไม่ใช่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยว อุ้ย
โอ้ยโอ้ย อะไรหล่น
นี่นะคะรุ่นเก่าดึกดำบรรพ์จะเป็นเช่นนี้นะคะ
<laughs>
<laughs> แรงดูดจะไม่ค่อยดีนะคะ
โอ้สีเข้มมากเลยนะครับ
อร่อย
น่ากินมาก ดูสิ เนื้อเนียนๆเลยนะนี่
ใช่ครับ
โอ้ย หิวเลย
สั่งเลยค่ะพร้อมพร้อมปั่นนะ
ครับ อืม น่าทานมากโกโก้ปั่น กับแก้วขนาด ยี่สิบสองนะครับ ใช่ไหมครับพี่อ้อย
ใช่ค่ะยี่สิบสอง
น่าจะนะยี่สิบสอง จะใช้หลายแก้วมากเลย แล้วแต่เมนูด้วยนะครับ จะเลือกใส่แก้วแบบไหน เสร็จแล้ว ต้นไม้พี่อ้อยในด้านล่างนี้ดอกจะเขียวกว่าด้านบนนะครับ
ระหว่างกลางไม่ยอมเกิดนะคะ
ใช่ ระหว่างกลางไม่ยอมเกิด มาแล้วนะครับทุกคนครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะฮะ CoffeeChaCafe นะครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆเลยนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศดีมาก ทักทายทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้มีพี่ๆนะฮะแนะนำแบบว่าก็มามาถ่ายพี่อ้อยทุกวันหน่อย รอดูทุกวัน <laughs> เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ
ตามคำขอ
ตามคำขอเลยนะฮะ โอ้กลิ่นหอมมากทุกคน ดูสิ อันนี้น่าจะเป็นชาเย็นนะครับ กลิ่นหอมหอม เนี่ยด้านในร้านพี่อ้อยก็จะมี อ่าเครื่องทำกาแฟสดนะครับ เครื่องนี้ก็จะสามารถเป็นกดเอาน้ำร้อนก็ได้นะครับ น้ำร้อนก็จะสูงจีเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเครื่องปั่นน้ำแข็งขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ก้านปั่นขนาดเล็กนี่สีดำๆนี่นะ แล้วก็มีอ่าเครื่องปรุงนะครับ <laughs> เรียกเป็นร้านอาหารตามสั่งเลย เครื่องปรุงมี Coffee Mate มีน้ำตาลนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ช้อน ส่วนฝาเขียวๆนี่จะเป็นขวดรีไซเคิลนะครับทุกคน เป็นขวดอ่าชาเนสทีนะครับ ที่เอามารีไซเคิลรุ่นเก่านะครับ ก็จะมีเนกาแฟ กาแฟโบราณ ผงนม ผงแคนตาลูปเผือก แล้วก็
มาเทถังส้มมานึ่งค่ะพี่
นี้ก็จะเป็น โอวัลตินนะครับ ด้านบนพี่อ้อยก็จะนี่เลย อุปกรณ์รับสายนะครับ บางทีลูกค้าพี่อ้อยก็โทรมา หรือจะเป็นแชทมาผ่านทางเพจ เพื่อสั่งออเดอร์เมนูก็มีนะครับ ด้านบนก็เป็นซอสต่างๆนะครับ คาราเมล ซอสช็อก ซอสสตรอเบอรี่ นมข้น นมหวานนะครับ แล้วก็นี่น้ำผึ้งนะครับ ขวดนี้ก็จะเป็นแบบบาร์ชูก้าอะไรทำนองนี้นะครับ เดี๋ยวพี่อ้อยเติมน้ำแข็งสักครู่นะครับ ที่ร้านพี่อ้อยนี่จะใช้เป็น
พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
น้ำแข็งหลอดนะครับ แล้วก็พริกแห้งหอมแดงกระเทียม <laughs> รถรถเล่ขายพริกแห้งหอมแดงกระเทียมเยอะช่วง
รถมาถูกจังหวะตลอดนะ
บางทีก็แว่นตาพี่อ้อย แว่นตาอัตราการแว่นอะไรก็ไม่รู้วิ่งผ่านร้านพี่อ้อยนะฮะ
ถ้าคนดูคลิปบ่อยๆนี้จะจำได้แล้วนะ
รถน้ำแข็งอันนี้พี่อ้อยเป็นรถคันที่สองแล้วใช่ไหมเนี่ยพี่อ้อย อ๋อ นี่ นี่รถพริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะฮะ
จ้า
พี่อ้อยได้ทำกับข้าวกินเองบ้างไหมเนี่ย
นี่ค่ะไข่เจียว
<laughs> ซื้อติดไว้ไหมพริกแดงหอมแดงกระเทียม
หอมแดงทำให้ไข่เจียวอร่อยมาก
ใช่ใช่จะช่วยให้ไข่เจียวหวานขึ้น
ตากล้องทำกับข้าวอยู่เหรอคะ
ทำ
อืม
แต่ปกติก็ซื้อซื้อกินนะครับ
ชื่อก็ชื่อ ตากล้องจำตัวเองแล้วหนึ่งนะคะไม่อาบน้ำ
จามช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ไม่ใช่ไม่อาบน้ำ
เสียงเริ่มแหบละ
แล้วก็ ไหวไหมคะ
ไหวไหว
ไหวอยู่ใช่ไหม สงสารนะคะ
นี่ขนาดแบบใส่หน้ากากมาตั้งสองชั้นเลยนะ
อ่า อะเชยอะเชยเลยทีเดียว
ผมหันหน้าออกอยู่นะครับทุกคนจามแต่ละที
ต้องไปกินยาแล้วอะพี่อ้อยว่า ต้องไล่ให้ตากล้องไปนอนแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครมาเห็นตากล้องตอนนี้ก็จะกลัวอยู่นะคะ
ทำไมพี่ว่า
สภาพตากล้องนะทุกคนมาดูตอนนี้ คือมาเช้าจัดใช่ไหมคะ
โอ้นมหมี
มีปั่นจ้า
นมหมีปั่น ในเซตนี้มีบุกมุกไหมครับพี่อ้อย
ไม่มีค่ะ
นมหมีไม่มีเนาะ
ไม่ไม่ไม่ใช่นมพอก
อืมผมสับสนระหว่างสองออเดอร์นี้เลย
ตอนนี้แม่ค้าก็จะสับสนตามตากล้อง
<laughs> ตากล้องชวน ทักบ่อยเกินจนลืม
ตากล้องชวนหลงตลอดนะทุกคน
นี่เป็น ออเดอร์นะฮะที่พี่อ้อยจะทำไว้เรื่อยๆนะฮะเพื่อรอลูกค้านะฮะบางทีพี่อ้อยก็จะ มีไปส่งบ้างนะครับ
อันนี้ออเดอร์จัดส่ง
อ๋อ แล้วก็มีจัดส่งจาก อ่าแอป Food Panda ด้วยนะครับ สามารถชื่อร้านพี่อ้อยก็ชื่อนี้เลยใช่ไหมครับ CoffeeChaCafe นะครับ บรรยากาศร้านพี่อ้อยก็จะเป็นร้านเปิดโล่งอย่างนี้นะครับ เคาน์เตอร์เล็กๆสองชั้นนะครับ แต่ออเดอร์นี้มีมาทั้งวันเลย ใครผ่านไปผ่านมานะสามารถแวะเวียนกันได้นะครับ
มีนมหมีปั่น อร่อยอร่อยเลย
เวลาคนได้จามนี้จามยาวเลยนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ มีอยู่สองสาสองสามสาเหตุ
คือ
สาเหตุแรกขนจมูกตัวเองนะคะ สาเหตุที่สองคือฝุ่นนะคะ
อืม
สาเหตุที่สามคือจะไม่สบายนะคะ
น่าจะอันที่สาม
น่าจะอันที่สาม
อืมอากาศเปลี่ยนแปลงนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนผมใส่หน้ากากมาเป็นอย่างดีเลย เวลาจามอะไรก็หันหน้าออกทางร้านเลยนะครับ เกรงใจร้านพี่อ้อย
ตากล้องเที่ยวดึกหรือเปล่าคะเลยจะไม่สบาย
ร้านอาหารปิดดึกหรือเปล่าช่วงนี้ผมก็เลยนั่งนานแล้ว
อ่านะคะ ไม่ใช่ว่าถ่ายพี่อ้อยดึกนะทุกคน
ร้านพี่อ้อยนี้เปิดกี่โมงนะครับ พูดถึงเรื่องเวลาละ
ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น
อืม เจ็ดโมงครึ่งนะครับ รับออเดอร์ แต่บอกไม่ค่อยจะได้หรอกพี่อ้อย ลูกค้าพี่อ้อยมาตั้งแต่ หกโมงครึ่งกันเลยทีเดียว
แต่ถ้ามีลูกค้าแบบว่ามาเรื่อยๆก็ ปิดตามตอนลูกค้าหมดค่ะ
ครับ
ตามสภาพเลย
ก็ประมาณเก็บลูกค้าไปเรื่อยๆอะเนาะนะครับ โกโก้ปั่นนะฮะ นึกถึงนมหมีปั่นที่อ้อยราดอะไรนะแต่ก่อน
คอนเฟก
อ่าคอนเฟกคอนเฟก
อันนี้ก็ด้วยความที่ลูกค้าแบบว่า บางทีลูกค้าก็ไม่อยากได้นะคะ
ครับ
บาง เพราะว่าเอ่อบางทีเราเราก็ต้องสังเกตลูกค้านะว่าลูกค้าอยากได้ไหมถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบว่า ไม่เอาไม่เอาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็ตัดทิ้งได้เลย
ครับ พี่อ้อยจะเรียกว่าแบบอ่าประหยัดต้นทุนขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ความอร่อยนี้เท่าเดิมนะครับทุกคน
เท่าเดิมค่ะ
อร่อยมาก ผมนี่ทานเกือบทุกเมนูแล้ว อร่อยไม่พอนะ ผมต้องแบ่งปันความอร่อยให้พี่ๆได้ดูด้วยนะครับ
อ่า
เพื่อนๆพี่ๆแถวนี้โดนผมแบบ <laughs> แบบว่าให้ให้มาสั่งซะเยอะเลย
ตกอยู่บ่อย
เราเอารูปถ่ายไงพี่อ้อยไปป้ายยาเขาไง
ๆอ่า
เขาก็หิวนะครับทีนี้
<laughs>
<laughs> ก็จะฝากสั่งแล้วทีนี้
ค่ะ
อ่า เห็นผมมาถ่ายก็จะฝากสั่งออเดอร์ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวทีหลังนะเพื่อนสั่งผมนะ ผมจะคิดค่าส่งด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> พี่อ้อยเกียรติเท่าไหร่นะค่าส่งถ้าน้อยกว่าสี่แก้ว
เริ่มต้นที่ สี่แก้วส่งฟรีค่ะ
ครับ ถ้าน้อยลงมาล่ะพี่อ้อย
ถ้าถ้าน้อยลงมาก็คิดตามระยะทาง
อืม
อ่าตากล้องก็ไปคิดเพิ่มเองนะคะ
ครับ
เพื่อนตากล้องก็ต้องจ่ายให้ตากล้องเองนะ
<laughs> ส่วนมากเพื่อนจะแบบว่าฟรีอย่างเดียวค่าส่ง
เออ ตากล้องเก็บสวยนะคะเก็บสวยย้อนหลัง
เก็บค่าทาง
เออเก็บค่าผ่านทาง
แต่เขาฉลาดนะพี่อ้อยเขาโอนเลยนะครับ
ค่ะ เออ
โอนเข้าบัญชีพี่อ้อยเลย เขากลัวแบบผมอุบอิบเงินไป
เออ ดีแล้วนะคะ ลูกค้าคิดดีมาก
ไม่หรอกบางทีก็จะพูดหยอกล้อกันสนุกสนานกันไปนะ
เออ แต่จริงก็ดี
<laughs> แต่มีทิปก็ดีใช่ไหม
จริงก็ดี
นี่ ชาเย็นเลียงๆเลยนะเนี่ย อันนี้คืออะไรครับพี่อ้อยโกโก้เย็นเหมือนกันใช่ไหม
โกโกโก้เย็นโกโก้ปั่นแล้วก็นม
อืม
นม
นมหมีปัน
หมีปั่นค่ะ
โอ้ย สีสวยสวย
ขอบคุณค่ะ
ดูชาเย็นนะครับ สีสวยมาก เอาพี่อ้อยนี้พี่อ้อยไม่เติมฟองนมเหรอ หรือต้องรอใส่อะไรเนาะเดี๋ยวต้องรอลุ้นนะฮะ
อ๋อไม่ไม่ได้รอใส่อะไรค่ะพี่อ้อยลืม
พี่อ้อยลืม
พี่อ้อยลืม
<laughs> ผมว่าแล้ว
พี่อ้อยลืมค่ะ
คิดว่านะ เพราะว่าเป็นเมนูเย็น
แค่เห็นแต่สีส้มสามสีแค่นั้นนะ
<laughs> ช่วยทักได้นะครับทุกคนนะช่วยลืมอะไรนะ ทำแบบนี้มีลงลงลืมลืมบ้างเป็นเรื่อง
จ้ะ
เป็นเรื่องปกติของพี่อ้อยนะ <laughs> ต้องวงเล็บอย่างนี้ด้วย
แก่แล้ว แก่แล้วนะคะ แต่ก่อนนี้ก็จำดีอยู่แล้ว
<laughs> อ่ะ ครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อ้อย เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปทำออเดอร์ต่อนะฮะ โอ้ นมสดปีโป้วิปครีม ปั่น เฮ้ยไม่ใช่นมสดปีโป้ปั่นวิปครีมนะครับ
ก็ถูกแล้วนะคะ
<laughs> ผมเอาคำว่าปั่นไปไว้ท้ายสุด <laughs> วิปครีมปั่น
งงค่ะคน
<laughs> งงตัวเอง ดูสิ ยั่วๆจ้า น่าทานมาก น่าเอาช้อนลงไปกระซวกตักวิปครีมกินก่อนเพื่อนเลย ไม่รีรออะไรทั้งนั้นนะ <laughs> จังหวะหิวน้ำปั่น เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟครับ
เจ็ดสิบห้า